สวัสดีค่ะ ตอนนี้ 6:39 เช้าวันที่ 2 ของการอยู่บนยอดดอยจงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน <laughs> แล้วก็ค่อยกลับมานอนต่อสักงีบ แล้วก็ค่อยกินข้าวนะคะ เมื่อวานคุยกับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะว่า น่าจะลงจากดอยประมาณ 9 โมง โอเค เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ รู้สึกว่าจะอยู่หน้าเต็นท์เลยนะ โอเค ไป พร้อมไหมคะ หนึ่ง โอ้เย็น หนาว หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นไงท้องฟ้ายามเช้าหน้าเต็นท์บนยอดดอยจง โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันว่าจะสวยขนาดไหนนะ ขอแต่งใส่รองเท้าแป๊บนึง หนาว ไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นกัน ไปดูใกล้ๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ 6:48 นะคะ อุณหภูมิเช้านี้ 15 องศา เมื่อคืนไม่ได้วัดค่ะว่าเท่าไหร่ หลับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะได้ไปกินข้าวเช้ากันนะคะ แล้วก็เตรียมตัวลงข้างล่างตอนประมาณ 9 โมงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้กันนะ ปุ้ม เห็นไหม สวยมากครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวพระอาทิตย์น่าจะขึ้นมาอีกโฟมรอแป๊บหนึ่ง มากันนะคะ มาเที่ยวดอยจง ถามว่าทางเดินที่นี่ ถ้าให้แนะนำอะค่ะ มันก็อาจจะมีจุดที่ชันบ้างนิดหน่อย แต่ว่าจุ๊บคิดว่ามือใหม่ก็เดินได้นะคะ ก็คือเดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆนะ ไม่ต้องแบบเร่งเครื่องนะคะ คือแบบเดินเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะคะ เมื่อวานก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงอะ ประมาณ 6 ชั่วโมงนะ ตอนที่จุ๊บเดินขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเลย เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ คนพระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจุ๊บซูมให้ดู โอ้ย สวยมาก เห็นปะ ดวงกลมเล็กๆ สีแบบ สีส้มแดง จะบอกว่าสีแดง ใช่ไหม ใช่ สวยจริงๆค่ะ มีโอกาสมากันนะทุกคน <laughs> รีบมานะจ๊ะ <laughs> โอเค ขอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ดูสิ ดูสิ <laughs> สวยมาก ไม่เคยเห็นเลยค่ะ ไม่เคยบอกตรงว่า ตั้งแต่เกิดมาน่าจะยังไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสีแดงอย่างนี้นะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วยสายตาก่อนนะทุกคน <laughs> ทุกคนนั้นพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นอันนี้หรือเปล่า ตรงด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นซากเครื่องบินค่ะ จาก ไม่ใช่ซากเครื่องบินสิ ซากเฮลิคอปเตอร์นะคะ จากด้านล่างเมื่อวานที่เราแวะไปดูกันนะคะ พอดีเขาเก็บขึ้นมานะ โอเค ไปกินข้าวดีกว่า หิวข้าวเมื่อกี้ท้องร้องแล้ว ไป ลืมไป เรามาบ๊ายบายพระอาทิตย์บนยอดดอยจงกันค่ะ บ๊ายบาย พระอาทิตย์ยอดดอยจง สวยมากเลยค่ะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะ ไปแล้ว ไป ไป กินข้าวเมนูที่ชอบที่สุดเวลามาเดินป่าก็คือโจ๊กข้าวนุ่มค่ะ แล้วก็กินกับหมูหยอง ชอบมาก ต้มน้ำก่อน โอเค ต้มน้ำรอน้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวใส่โจ๊กลงไปนะจ๊ะ โจ๊กเสร็จแล้ว กินข้าวกันทุกคน ดูดิ กินข้าวก่อนนะ เพราะตอนนี้ 7 โมงจะครึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บเต็นท์อีกนะ โอเค ขอตัวกินข้าวก่อนนะเพื่อนๆค่ะทุกคน ตอนนี้ 8:45 เรากำลังจะเริ่มลงจากยอดดอยจงนะคะ เดี๋ยวเรามา bye bye ลานกางเต็นท์ก่อนดีกว่า bye bye ลานกางเต็นท์ดอยจง ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปค่ะ กลับกัน ตอนลงเราจะลงไปทางนี้นะ เมื่อวานเราขึ้นมาทางตอนที่ไปดูซากเฮลิคอปเตอร์นะคะ เดี๋ยวจะลงทางนี้กันค่ะ ไป go go ค่ะ ตอนนี้ 9:19 จุ๊บลงมาถึงนี่แล้วนะคะ ป้ายป่าสน โอเค บ๊ายบาย ป่าสน ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ กลับกันเดี๋ยวจะไปทางนู้นนะ ไม่โฟกัสที่ผมนะ <laughs> ยุ่งเหยิงมาก โอเค ไปจ้า go go ค่ะ ตอนนี้ 9:29 จุ๊บถึงลงถึงป้ายเด่นตุนแล้วนะ เรามา bye bye ป้ายกันค่ะ bye bye เด่นตุน ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ bye bye ครับ ไปค่ะ กลับกัน เดี๋ยวตามน้องเคไปเลยนะคะ เจ้าหน้าที่นะ ไป ค่ะ ตอนนี้ 10 โมงแล้ว จุ๊บลงมาถึงป้ายนี้แล้วค่ะ ม่อนคำเหลืองนะ เรามา bye bye กัน เฮ้ bye bye ม่อนคำเหลือง ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปต่อ ทางนี้มั้งเนี่ย ทางไหนสักทางเนี่ย โอเค เดี๋ยวลงกันเลยค่ะ นี่ 10:21 นะคะ จุ๊บถึงนี่แล้ว ป้ายป่าสน 2 ใบนะคะ เรามา bye bye ป้ายกัน bye bye ป่าสน 2 ใบ ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปค่ะ กลับกันเราจะไปทางนี้นะ ตอนนี้ 10:42 จุ๊บถึงป้ายนี่แหละค่ะ เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้ว่าป้ายอะไรฟุ๊บถึงน้ำดิบป่าจี้แล้ว โอเค เรามาบ๊ายบายกัน น้ำดิบป่าจี้ไว้มีโอกาสจุ๊บมาเที่ยวใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย นี่ตามทันน้องๆแล้วไปลงไปข้างล่าง นี้ 11:25 นะคะ จุ๊บลงมาถึงป้ายนี้แล้วค่ะทุกคน ดูนะป้ายป่าตึงเลี่ยนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาบ๊ายบายป้ายกันบ๊ายบายป่าตึงเลี่ยนไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดนี้นะ ใกล้ถึงทางออกแล้วค่ะ ไปรีบไป น่าจะถึงสักเที่ยงได้มั้งคะ ไปเร็ว go go ตอนนี้ 11:51 จุ๊บถึงทางออกแล้วนะคะ โปรดอย่าเก็บอะไรออกไปนอกจากความทรงจำและ
เย้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้นะนี่ถึงแล้ว บ๊ายบายป้ายก่อน ป้าย
ในที่สุด
ผู้ร่วมอุดมการณ์ค่ะมาค่ะมา
บอกว่ารีวิวความยาก2
ไม่มือใหม่เดินได้ เรามาบ๊ายบายป้ายเส้นทางธรรมชาติกันค่ะบ๊ายบายเส้นทางผู้พิชิตดอยจง อุทยานแห่งชาติดอยจงจังหวัดลำปางไว้มีโอกาสจะมาที่ใหม่นะบ๊ายบายค่ะ นี่เที่ยงพอดีค่ะกำลัง นั่งรถ กลับไปที่ ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ศูนย์บริการนะคะ นี่ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะก็จะบอกว่าที่นี่นี่ทุกคน เขาแจกเกียรติบัตรด้วยนะจ๊ะที่นี่ไม่ต้องเสียเงินนะจะบอกให้อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนเพราะเดี๋ยวจะเข้าไปตัวเมืองค่ะเพราะว่า เดี๋ยวจะ ติดรถเจ้าหน้าที่ลงไปในตัวเมืองนะคะโอเคอาบน้ำกันนะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ บ่าย 2:51 นะคะวันนี้ สรุปต้องนอนอยู่ที่ลำปางค่ะเพราะว่าตั๋วรถจาก ลำปางไปเชียงใหม่ไม่มีนะคะก็เลยจองรถตู้เพื่อจะไปเชียงใหม่พรุ่งนี้เช้าตอน 6:45 ค่ะก็เดี๋ยวคืนนี้ก็หาโรงแรมแถวบขส.นอน โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้นะในลำปางมีอะไรให้จุ๊บเที่ยวบ้างนะคะ จะไปหาที่พักกันนะ สรุปจบคืนนี้นะคะได้ที่พักที่ฮอปอินค่ะอยู่ติดกับบขส.ลำปางนะคะก็เดี๋ยวไปที่ห้องพักกันเราไปดูห้องพักกันแล้วก็เย็นนี้รู้สึกจะมีถนนคนเดินเดี๋ยวค่อยไปถนนคนเดินกันค่ะ ไปจ้าเราพักชั้น3ครับ สนุกมาก จากที่จะเป็นงบจากที่ตั้งใจว่าจะแบบประหยัดประหยัดสรุปคือ ต้องมาจ่ายค่าที่พักเพิ่ม แต่ไม่เป็นไรค่ะมันไม่ได้เป็นบ่อยนะอ่ะโอเคไปดูห้องพักกัน ทุกคนก็คือห้องพักที่ได้ในคืนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะนอนที่นี่เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจุ๊บได้รถตอนช่วง 6:45 ค่ะก็กะว่าสัก 6 โมงค่อยตื่น อาบน้ำ นะแล้วก็เดินไปเพราะว่าบขส.มันอยู่ข้างนอกนู่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวขอ เปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ตั้งแต่ชุดนี้ อ่ะโอเค ค่ะตอนนี้ 6:17 แล้วนะเดี๋ยวจุ๊บจะไปตลาด กาดต้าค่ะก็ห่างจากนี้ประมาณ3 กิโลเดี๋ยวว่าจะเรียก มอเตอร์ไซค์ไปนะคะเดี๋ยวขอเรียกมอเตอร์ไซค์ก่อนแต่ไม่รู้ว่าแถวนี้มีรถโดยสารหรือเปล่าค่ะก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่ตลาดนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังไปตลาดค่ะ นี่ ไปตลาดกัน โกโก้ อันนี้คือบรรยากาศของ ลำปางนะคะ สวยเนาะไม่เคยมา <laughs> โห สวยมากทุกคน ถ้ามีอากาศลองมาเที่ยวนะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่ตอนช่วงกลางวันนะคะ แต่พอดีว่ารอบนี้แผนเราคือต้องไปเชียงใหม่ แต่ผิดแผนนิดหน่อยก็เลยอ้าวมาเดินตลาดจ้า ไป ดูดิ อันนี้อ๋อ นี่ศาลหลักเมือง ต้องมา ต้องมารอบหน้าต้องมาแหละ ไปจ้ะ ไปเจอกันตรงตลาดเลย ทุกคนตอนนี้จุ๊บถึงตลาดแล้วนะ ก็พี่แก๊ปค่ะมาจอดให้บริเวณสะพานขาวๆนะ ชื่อว่าสะพานรัชดาภิเษกนะคะ แกบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินนะคะ เดี๋ยวให้ดู สะพานนะทุกคน สะพานสวยมาก แล้วแบบเป็นสีขาวๆ แต่เป็นสะพานเก่านะ อ่ะ ไปดูกัน เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้แล้วก็อ้อมไปทางนู้นนะคะ ไปดูว่าวันนี้จะได้อะไรกินบ้างนะ <laughs> ไป จากบนสะพานนะคะ มันก็จะมีทางเดินข้างสะพานนะ ก็เลยกะว่าจะเดินไปดูกลางแม่น้ำว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาของกินกันนะ ไป ไม่ชอบ แต่วันนี้อากาศที่นี่ไม่หนาวนะ จริง
ดูพวกพี่สิพอพี่ตั้มเดินทาง
เห็นปะ อันนี้จุ๊บอยู่กลางสะพานแล้วนะคะ ทุกคนก็ ไฟสวยค่ะ ดูรถก่อน รถมันมีรถโดยสารนะคะ ก็เดี๋ยว อุ้ยมืดไหม ก็เดี๋ยวจะเดินลองเดินข้างล่างค่ะ แต่เหมือนข้างล่างเขาจะมีแบบพวกของวินเทจขายนิดหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรไหม เพราะว่าที่สำคัญเราต้องซื้อเสื้อ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเสื้อใส่แล้วค่ะ มีแต่เสื้อใส่บนเขา <laughs> โอเคไป เมื่อกี้ด้านล่างค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อมือสองนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า ของกินเยอะมากเลยค่ะ คนก็เยอะด้วย อาจจะถ่ายเป็นช็อตๆนะทุกคน เดี๋ยวติด คนอื่นไม่ได้ น้ำลำไย อู้น้ำลำไยน่ากิน มีร้านขายพิซซ่าก็น่ากินค่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะ คนเยอะเหมือนกันค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะทุกคน กินสตรอเบอรี่ดีปะ เฮ้ย เราได้ชุดแล้ว เราไปซื้อชุดกัน น่ารักมาก ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆกลัวติดอะไรนะ ไอ ข้อมูลส่วนบุคคลอะ เดี๋ยวขอปิดกล้องแป๊บนะคะ ว่าจะกินอะไรอันดับแรก แม่ค้าหาย แม่ค้าอยู่
น้ำไหมคะน้ำปั่นน้ำปั่นค่ะน้ำปั่น
เราจะกินน้ำแตงโมปั่นกันค่ะนี่25 บาทเอง ดูสิ รอได้ค่ะไม่เป็นไร
รอกลับเลยเจ้าเด้อ
เรากินน้ำแตงโมปั่นกันนะ มาลำปางต้องกินอะไร จะมีพวก ข้าวแช่ไหม อยากกินไม่ใช่ข้าวแช่สิ ข้าวซอย ไปหาอะไรกินกันดีกว่า อยากกินข้าวซอยมากเลยค่ะ แต่ว่าน้ำแตงโมปั่นคือ25 บาทคือถูกมาก ไปหาอะไรกินกันต่อ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นของเหมือนตลาดเปิดท้ายนี่แหละ แต่ก็จะมีของแบบ แปลกๆนิดนึง อุ้ยน่ารัก ซื้อลูกชุบก่อน เดี๋ยวขอเลือกลูกชุบก่อนนะ จะเลือกลูกชุบนะ มีลูกชิ้น หนึ่งไม้ แล้วก็อะไร ไม่รู้ ข้าวโพดไป เอาน้องเต่า น้องเต่า แล้วก็ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเลือกแป๊บนึงนะ ชุบชิ้นละ2 บาท อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้านอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ถูกมาก2 บาท แล้วคือประเด็นอะคือจุ๊บว่าเคยทำลูกชุบ มันไม่ได้ทำง่ายนะ กว่าจะกวนถั่ว ต่อให้ใช้อะไร แม่พิมพ์ก็ยังยากอยู่ดี จ้ะ ไปหาของกินต่อ มีผลไม้ด้วย นี่มีน้ำมะพร้าวเยอะแยะไปหมดเลย ไปเร็ว เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้น เมนูของค่ำนี้ค่ะ ได้หมู3ชั้นเผ็ดกลาง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งประมาณ5 นาทีค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้แล้ว น่ากินมาก 10 บาทเอง เดี๋ยวเราจะกินหมูสัก3ไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวสัก1ห่อ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ค่ะ 10 บาท เดี๋ยวตอนนี้จุ๊บเดินย้อนกลับไปทางแยกเมื่อกี้ที่มานะคะ ก็เมื่อกี้ทางแยกใช่ไหมเราเลี้ยวขวามาเดี๋ยวจะเดินตรงไปค่ะ แล้วก็ออกทางนู้นเลย จะบอกว่า ร้อยมือร้อยหนึ่งเต็มมือเลยยังเหลืออีกตั้ง5 บาท เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรมากินอีกไหมคะ ก็เดี๋ยว ซื้อจากที่นี่แล้วกลับไปกินที่ห้องพักเนาะ คาโดลูกเบอร์เริ่มเลย โอ้น่ากินมาก ไปต่อ ถ้ามีเสื้อ เอ้ยไปซื้อเสื้อขาวใส่ดีกว่าไป49 บาทเอง เดี๋ยวเลือกเสื้อก่อนนะ เราซื้อแต่เสื้อได้ไหม แล้วก็กางเกงใส่กางเกงตัวเดิม หากางเกงช้างใส่ดีกว่าค่ะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขับรถไปกิ่วแม่ปาน หาเสื้อแขนยาวใส่ดีกว่า ไป กิ่วแม่ปาน ดูซิว่าจะได้ไปหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้จุ๊บต้องขึ้นรถจากนี่ 6:45 ใช่ไหม ใช้เวลานั่งอีกประมาณ ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ต่อ มารอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า แต่วันนี้ต้องหาอะไรกินก่อน เพราะว่าดูท่าแล้วน่าจะยังไม่อิ่มค่ะ ไป นี่ตลาด ทุกคนคะ พอดีจุ๊บเดินมาแล้วจุ๊บเจอร้าน หนึ่ง เขาชื่อว่าไข่ปาล์มกองต้า เราไปลองกินกันไหมว่าคืออะไร ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปลองกินกันดีกว่าค่ะ อยากรู้ อันนี้คือกินสดๆอย่างนี้เลยเหรอคะ เราจะลองกันนะ ลองไหม ลอง นั่งกินที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ ลองกินไข่กัน อ๋อ ลืมปิดกล้อง เดี๋ยวเรามาดูกันไข่ปาล์ม ไข่ดาว
มันจะมีใส่พริกใส่ต้นหอมใส่แครอทแล้วก็ไม่ใส่ผักนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบไข่ดาว
นั้นจุ๊บขอเป็นพริกหนึ่งแครอทหนึ่งแล้วก็ไข่ดาวก็ได้ค่ะ
ไข่ดาว
เอาแครอทสามเปล่าหนึ่งค่ะ
ไข่ดาวรอนานหน่อยนะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเล่นตรงนี้แหละค่ะจ่ายเงินเท่าไหร่คะ
17 บาท
เอาเดี๋ยวนะ เอาธรรมดา อีกอันหนึ่งก็ได้
อ่า
เป็น 22
22 ค่ะเดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้
โอเค ได้ค่ะ
แครอท3ไข่ดาว1นะลูกนะ
อ๋อโอเค
มีคนจองให้เหมือนกันเจ้า
มันคือไข่ปาล์ม เดี๋ยวรอก่อนเมื่อกี้จุ๊บสั่งไข่ดาวไปด้วยแต่ไข่ดาวรอแป๊บนึงนะคะ นี้ไข่ปาล์มเราได้ครบทุกอย่างแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นไข่ดาว แล้วกินสี่ไข่ อันนี้ธรรมดา แล้วก็อันนี้พริก แล้วก็อันนี้แครอท ก็จะได้กลิ่นของความใบตอง เพราะว่าเขาย่างบนใบตองเนาะ เมื่อกี้จากที่ดูอะค่ะ คือย่างบนใบตอง แล้วก็จะมีกลิ่นความแบบเกรียมๆของใบตอง โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ไข่ปาล์ม แล้วหมูปิ้ง หมูทอดก็กิน เอากันเข้าไป กินอะไรก่อนดี เดี๋ยวขอเลือกกันนะ เรามาลองชิมไข่ปาล์มมันค่ะ อันดับแรกลองไข่ดาวก่อน คนบ้าอะไรกินไข่สี่ฟอง ว่าหรอ วันนี้ใช้พลังงานเยอะค่ะ เพราะว่าขึ้นเขาเนาะ ก็จะ อุ๊ย กล้องต่ำ กล้องต่ำนิด ปรับกล้องแล้ว เขาก็ใส่ ในไข่ดาวเขาจะใส่ต้นหอมด้วยค่ะ กับพริก 22 บาท ไข่ดาว 7 บาท ส่วนไข่อื่นจะ 5 บาท ของถูกจริงๆนะลำปางเนี่ย แปลกมาก ไม่คิดว่าจะไปถูกขนาดนี้ อย่างที่บอกเดี๋ยวรอบหน้าต้องหาโอกาสมาเที่ยวลำปางอีก เพราะว่าในลำปางค่ะมีอุทยานแห่งชาติอีกหลายที่เลยเนาะ ก็เดี๋ยวต้องหาที่เที่ยวในลำปางอีก ต้องกลับมาแน่นอนค่ะ นั้นขออนุญาตกินไข่ก่อน เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน ไข่ปาล์ม ปาล์ม เขามีซอสพริกให้ด้วยนะ เราใส่ซอสพริกไปกับแม็กกี้ คืออะไรอะ อารมณ์เหมือนไข่ดาว ไข่เจียว ไหนดูก่อน ใช่ อารมณ์เหมือนไข่เจียว แต่ก็ไม่ใช่ไข่เจียว โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปเดินกันต่อเนาะ ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หันมาเจอกางเกงลำปาง เราซื้อกางเกงลำปางไปใส่ดีไหม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนค่ะว่าจะได้อะไรอีกมั่งนะ มีร้านขายของที่ระลึกด้วย สเวตเตอร์ ไปดูกันว่าจะได้อะไรอีกมั่งนะ ก็คือจะมีของขายเหมือนตลาดใน กรุงเทพนี่แหละค่ะ แต่ว่าของจะถูกมาก ถูกมากถึงมากที่สุด ไป พิซซ่าน่ากินจัง ถึงทางออกแล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมี น้องๆเล่นดนตรีด้วยนะทุกคน มีร้านเสื้อ มือสองปะเออใช่ แล้วก็มีของกิน ของกินถูกจริงๆ ของกินถูกจริง ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่ลำปางค่ะ ที่นี่จะชื่อว่าตลาดกาดกองต้านะคะ จะมีเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์นะทุกคน ก็ลองแวะมาดูนะคะ โอเค รีบเดินดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวจะกลับที่พักกัน ไป ทุกคนตอนนี้ก็ ทุ่ม 38นะคะ เดี๋ยวกลับ ที่พักกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่ารถออก 6:45นะคะ ไป เราไป bye bye ตลาดกัน bye bye ตลาดกาดกองต้าไว้มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่นะคะ อย่าลืมแวะมานะทุกคน ไป กลับที่พักกัน ค่ะทุกคน ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ถึงที่พักเรียบร้อยค่ะ คืนนี้ จุ๊บจะนอนที่ฮอปอินนะคะ อยู่ตรงข้ามบขส.ลำปางเนาะ เพราะว่าผิดแผนนิดหน่อยไม่มีรถเข้าไปเชียงใหม่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าโชคดีที่ จุ๊บได้ไปเดินเที่ยวที่ตลาด กาดกองต้านะคะ ก็ตลาดนี้นะคะ ใครมาลำปางนะคะ ตลาดจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เดี๋ยวจุ๊บจะนั่งกินหมูทอดกับลูกชุบนิดหน่อยนะ แล้วก็แปรงฟันอาบน้ำนอนนะคะ แล้วเดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน พรุ่งนี้เราจะนั่งรถตู้ไปลำปางกัน <laughs> แล้วเราอยู่ลำปางเนี่ย ไปเชียงใหม่กันค่ะ ก็ใช้เวลานั่งประมาณชั่วโมงครึ่งใช่ไหม ตีว่า7 โมงอาจจะถึงนู่น8 โมงครึ่ง เลทเลยนะ ไม่เกิน9 โมง จากนั้นเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วไปเที่ยวในเชียงใหม่กัน แล้วก็รอชมนะว่าพรุ่งนี้ในเชียงใหม่จุ๊บจะพาทุกคนไปไหนนะคะ สำหรับวันนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องตะลอนตะลอนจุ๊บจุ๊บเพื่อเป็นกำลังใจในการพาเที่ยวครั้งต่อไปด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นอนหลับฝันดีนะทุกคน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ